Depot on the beat.
สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่ Bbikeshop อะไหล่แต่งมอไซค์ทุกชนิด ของที่นี่เยอะมากบอกเลย เดี๋ยวผมจะพาไปทัวร์นะครับว่ามีอะไรกันบ้าง Let's go. เอาละครับมาอยู่ที่โซนแรกกันเลย ก็จะมีหมวกกันน็อกแล้วก็โช้คนะครับ หมวกก็จะมีหลากหลายแบรนด์ให้เลือกไม่ว่าจะเป็นเต็มใบครึ่งใบหรือว่าวินเทจ โช้คก็เช่นกันครับ ก็จะมีหลากหลายแบรนด์ให้เราเลือก เอาละครับมาที่จุดต่อไปกันเลย จุดนี้ก็จะเป็นโซ่สเตอร์น้ำมันเครื่องแล้วก็จะมี ห้อง service ของช่างด้วยนะครับที่นี่ แล้วเดี๋ยวผมจะพาไปปิดท้ายที่ห้องช่าง Let's go. เอาละครับ ตอนนี้เราก็มาถึงจุด service นะครับ ก็จะเป็นจุด service ตั้งแต่รถ 100 cc ถึง 1000 cc ครับ ก็เรียกว่าที่นี่ก็ทำได้ทุกรุ่นแหละครับ ยังไงครับที่นี่ของแน่น ๆ เลยใช่ไหมล่ะครับ ก็สำหรับคนที่ดูผ่านคลิปนี้ก็สามารถได้ส่วนลดสูงสุด 15 15 15% ไปเลยนะครับ ที่นี่ตั้งอยู่ที่ BTS สายลวด เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ในคอมเมนต์นะครับ คลิปหน้าจะทำอะไรก็อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ บาย